ดังนะพี่น้องเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมครับ มื้อนี้หันหน้าออกแดดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ใจพี่น้องครับผม
เซียนนาดี
มาเบิ่งครับผม แนวทางหรือว่าสรุปเนาะครับเนาะครับของลาวพัฒนาครับผมครับช่วงนี้เนาะครับเนาะครับ ตามที่บ่าวแหลมสังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องกะ
ที่หลาย
บ่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยไทยครับพี่น้องบ่ปานใดครับผมถ้าถามบ่าวแหลมครับแต่ว่าครับพี่น้อง FC ที่อยู่ในกลุ่มของบ่าวแหลมครับผมถือว่าปังกันเพราะว่าหวยหุ้นเนาะพี่น้องมีอยู่เบิดมือครับเลขกับเขาดีครับผมครับเอามาอีกแล้วพี่น้องครับผมครับ รถซ่อมนาฬิกาเด้อพี่น้อง FC ผู้ใดนาฬิกาห้างเด้อ <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> อ่ะไปต่อพี่น้องครับมื้อนี้ครับจะพาไปสรุปไปเบิ่งแนวทางของบ่าวแหลมครับบ่ได้ลงคลิปเต็มให้แต่ว่าไปเบิ่งสรุปเอาเลยพี่น้องครับผมจะได้เทียบเคียงนะครับเนาะอีกหลายๆสำนักอ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งพอแต้มครับถ่ายบ่ได้ดอกพอแต้มก็เลยเสียบ่นุ่งอ่ะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผมสวัสดีครับ
มาพักเรื่องนี่
ครับเอาอยู่บ่
ว่า
ฮะ
เดี๋ยวบ่นุ่ง
โอ้เสียบ่นุ่งไว้ถ่ายพี่น้องอ่ะเบิ่งข้างๆก็ได้ว่าซั่น
เอาก็เตรียมโซ่ไล่ดิ
เออ
ยี่ไล่
โอ้ยังไทยเลย
อย่าไป
คือว่ามีไล่ไล่กลุ่มบ่
ไล่กลุ่มเอาทั้งข้างก็ได้เอา
เอาพี่น้อง FC
วันไลฟ์พี่น้อง
เอาหวัดดีครับพ่อเตรียมหวัดดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาผมก็เห็นขี้โพกอะเอาหวัดดีตัวเลขนี่ล่ะ
ฮ้อนไรบ่เสือบ่นุ่งพี่น้องเลยครับมื้อนี้ก็น้ำกันเซียนปลาตาลหรือว่าบ่าวแหลมเซียนหน้าดีพี่น้องมาสรุปน้ำกันมื้อนี้สีมีนโยบายไปทางนาอยู่มื้อนี้นะครับส่วน
ไปหาเลขมาฝากพี่น้องนี่แหละ
หาตัวเลขแนวทางมาฝากฝกน้อง
เพราะว่า มองเคยหมานเคยปังก็สิไป อย่าลืมเด้อพี่น้องเขามาแล้วกดติดตามเอาไว้ครับผมช่องบ่าวแหลมพารวยเก่าพารวยเซียนหวยพารวยพอแต้มพารวยครับผมท่านอาจารย์เซียนหน้าดีครับผมกดไว้เบิดรถพี่น้องเอาไว้แต่ไปเทียบเคียงกันเบิ่งอ่ะขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะทุกผู้ทุกคนครับที่ให้การสนับสนุน
เป็นบ่าวแหลมผู้เขียน
ครับ
ลงคะแนนนะพี่น้องนะพ่อแต้มคนนี้เป็นคนนั่น
พี่น้องรอแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
บ่าวแหลม
ครับ
ปู่ฤาษีโทรตามเฮาดิ
ครับเดี๋ยวพาไป
เราว่ามีที่เด็ดลาวพัฒนา
ครับ
ครับหลังจากสรุปแล้วพ่อแต้ม
เออ
เดินทางไปหาปู่ฤาษีเนาะเฮาเนาะ
เออไปไปกันไป
กับเล่าขาดปัดครับพี่น้องที่รอติดตามนะครับ
ครับ
เอามาเบิ่งตัวเลขสรุปแนวทาง
เอาไว้ซื้อนี้เดี๋ยวจะมาว่างครับ
ลาวพัฒนากับพ่อแต้มน้ำกันนะครับ
เสียมาว่างหมองนี้ถ่ายพี่น้อง FC แคปหน้าจอเอาครับเอาว่างตรงนี้เลยเอาเล่งเซตรงนี้ไปเลย
เอาพี่น้องพ่อแต้มจะเริ่มจากเซียนนาดีนะพี่น้องเด้อเซียนกับพี่เด้อตัวนอนหนูอยู่พี่เซียนนาดี
ครับ
ครับเชียนพิษเชียนถือฝ้าวหลายพี่น้อง ครับเซียนนาดีให้มาบนล่างวิ่งรูด5กับ9ได้อพี่น้องเด้อเอาเบาเหลี่ยมลง5กับ9 ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับเน้นทั้งหาทั้งเก่าได้พี่น้องเด้อมักตัวใดกับพิจารณาเอา59ก็ออกแล้ว50ก็ออกแล้วพี่น้อง เหลือ54
55
55 49 90พี่น้อง
55 56
ครับแคปหน้าจอครับผม บ่ขอบคุณดอกอยู่น้ำกันเสียหน้าดี
ครับผมครับผมบ่เป็นหยังครับ
นะครับ เอาไปต่อพี่น้อง เซียนป่าตาลนะพี่น้องเด้อเซียนป่าตาลบนล่างวิ่งลูด2ตัวเดียวพี่น้อง2ตัวเดียว
มาแท้มื้อนี้
เขียน เอามาแท้ว่าท่านเซียนป่าตาลว่า ครับส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อ11 12เว้ยโมเมน11 22 23 24ตัวกันตัวรองเด้อพี่น้องเด้อฟันเน้นๆคือ21นะครับกัน13ครับเด็ก3ตัวก็ตามนี้พี่น้อง112 113นะพี่น้องเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม คอยปังๆนะพี่น้องเนาะเอาอยู่น้ำกันเซียนปาตานก็ได้
พี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ครับผมเอาไว้ถ้าเบิ่ง
ครับไปต่อที่
แนวทางบ่าวแหลม
เซียนชัยวานนะพี่น้องเนอะ เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูด3กับ4เอา3กับ4เอาส่วนจับคู่พี่น้อง38 39 30 48 49 40เน้นติด4พี่น้อง ครับหลัก3หันเอามาเข้าเก่าได้อพี่น้องเด้อกันเบิ้ลกันเป่า3344นะครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์กำแพงเพชรบนล่างวิ่งลูด9กับ0 9กับ0ครับเอาส่วนจับคู่พี่น้อง93 94 98 03 04 08เนาะพี่น้องเนาะชุดวินเบิ่งได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนกำแพงเพชรเนาะพี่น้องเนาะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อแหล่นอนนานะพี่น้อง ขับบนล่างวิ่งรูด2กับ7เน้นที่7 2กับ7ครับเอาส่วนจับคู่พี่น้อง ครับเน้นที่2 7 7 8ได้อพี่น้องเด้อตัวบนเน้นเข้ามาเข้ากับเอานะครับเนาะเพราะว่า73สี่ก็งามนี่พี่น้อง ครับชุดวินนะครับ2 7 8 0 3นะพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับขอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกะเข่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่5 4กับ5 ครับ4กับ5เอาส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ลาวพัฒนาลาวขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ ลาวขาดปัดนี่เลขวิ่งเพิ่นนี่บ่มีหลุดจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจับคู่มีหลุดอยู่งวดนี้ให้มา บนล่างวิ่งรูด9กับ3 9กับ3ครับเอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น73 69ได้พี่น้องเด้อ ครับ แคปหน้าจอครับผม เอาขอแต้มขอขอบคุณหลายนะครับเด้อลาวขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวัง ปู่สมหวังงวดที่ผ่านมา59เข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด0กับ4เน้นที่0 0กับ4 0กับ4ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้องปูเน้นให้ที่04 07เด้อพี่น้องเด้อ
เอาเสียไปให้ปู่ฤาษีอ่านกัน
ครับแต่ว่าตัวที่บ่เน้นเข้ามาเข้าเก่าเนาะครับเนาะ
อ่านบ่มันถือก็ได้ปู่นี่ใช่ปะ
ครับพอเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังนะครับ
เดี๋ยวอันคันอ้ายพันทางอ้าย สิสั่ง
เอาแคปหน้าจอครับผม
เอาไปนั่นให้ดอก
ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง ครับเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งลูด0กับ1 0กับ1ครับ เอาส่วนจับคู่ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ50 51 60 61 70 71ตัวกัน52 62 72นะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับก็เตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เมง อาจารย์เมงเลขชุดวิ่งงวดที่ผ่านมามีหาเก้าเก้าหาได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าอาจารย์บ่ได้จับคู่ให้งวดนี้ให้มานะครับบนล่างวิ่งรูด5กับ1 5กับ1ครับ แต่ว่างวดนี้อาจารย์มันเน้นล่างนะพี่น้องเด้อ ครับ เน้น35 54นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เมงนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคาย งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งบหลุดเด้อครับเด้อเซียนหนองคาย ครับงวดนี้กับบนล่างวิ่งรูด8กับ9 8กับ9 8 กับ 9ครับส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น 83 84 85นะพี่น้องเด้อ ครับตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้าก็เอาเนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ หาแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มนะพี่น้อง ครับ บนล่างวิ่งรูด8กับ9ลงคะแนนก่อนเช่นปาตัน8กับ9ครับเอาส่วนตัวเน้นกับติดเก้าได้พี่น้องเด้อ ครับ29 39 49ครับกันเบิ้ลกับ88 99นะพี่น้องเนาะ ครับผิดพลาดประกันในพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาวันนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนนะพี่น้องเด้อ ครับมานับคะแนนนำกันบานนี้
มาเบิ่งนับคะแนนครับพี่น้อง
ก็สิเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ0 0มี3คะแนนนะพี่น้องเด้อ1มี2คะแนน2มี2คะแนน3มี2คะแนน4มี3คะแนน5มี3คะแนน6ไม่มีคะแนน7มี1คะแนน8มี2คะแนน9มี5คะแนน
โอ้เด่นสุดก็คือเก้า
เด่นสุดคือเก้าพี่น้อง
เอาพี่น้อง FC มาเก้าแท้รอบนี้ครับพี่น้อง FC
เด่น9บานี้ล่องนะพี่น้องเด้อ0 0 4 5
90 94 95 04 05 45
เอา นี่คือตัวร่องพี่น้อง
บ่หลายตัวพี่น้อง ครับลองวิ่นกันใส่กันเบิ่งครับผม
เนาะ
จับคู่แล้วพ่อแต้มงามอยู่
ครับ 90นี่
ครับ
ครับคู่แรกเลย เพิ่นว่าแหกมัน
บ่ FC ก็ลองบินเอาได้พี่น้องเด้อนี่
ลองวิ่นในหันเอา
045กับบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง FC
ครับครับแมนจับไว้นำแน่ ครับตั้งแต่เลขไทยคือบ่เฮ็ดก่อนนี้แน่
งาน ครับ
เนาะ
เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> เอามันได้มาจั่งซั่นเอาตามสูตร
เอาตามนี้ละ
มันบ่แน่เด้อพี่น้องครับ
ก็ลองบินเบิ่งเนาะครับเนาะ
เผลอ
หาแต่เพิ่นมานำกันเนาะ
90 94 95 ครับ
ๆแม่นเผลอๆลาวพัฒนาตามคนไทยก็มี
โธ
เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อขอให้ปังๆคอยเขาเนาะพี่น้องเนาะ
่ งาม
เอาอย่าลืมนะพี่น้องเนอะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณเอฟซีทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับ พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้โชคๆ มันๆ เฮงๆ รวยๆ กันมื้อนี้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
อ่ะ พี่น้องครับผม หลังจากพ่อแต้มเสร็จแล้วนะครับเนาะ อ่ะ สรุปกันครับผม แคปหน้าจอไว้ครับผม กับลาวพัฒนาครับพี่น้อง มื้อแลงครับผม วันจันทร์ที่ 17 นะครับเนาะ มิถุนายน 2567 ครับผม เด่น 9 ครับผม รอง 045 ครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องครับ 045 อย่าลืมครับผม พิจารณาเอาไว้นำเรียงกันเลยครับ กะจับวินกันเบิ่งครับผม อ่ะ ขออนุญาตรบกวนเวลาพี่น้องอีกนิดนึงครับ สำหรับแนวทางครับผมของบ่าวแหลมครับผม ย้ำอีกนิดนึงพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปเต็มให้เนาะครับเนาะ ครับ เอามาสรุปให้เลย ครับ สำหรับแนวทางของบ่าวแหลมครับ เฮียงอยู่เทิงๆ กันของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับพี่น้อง ทางใต้นี่ของบ่าวแหลมครับ วิ่งรูดครับ บ่าวแหลมฟันเลข 2 ตัวเดียวนะพี่น้อง ให้ระมัดระวังกันพี่น้องครับ สำหรับครับผมตัวกันคือ 13 นะครับเนาะ ครับ 24 ครับพี่น้อง จับบ่ฮอด 25 ก็ระวังกันไว้เนาะครับเนาะ เป็นไปได้กันฮอด 25 ไว้นำแน่ครับผม เป็นห่วงพี่น้องครับ สำหรับครับผมตัวกันตัวรองก็มี 11 22 23 24 เนาะพี่น้อง สองตัวนี้ถือว่าง่ายๆ เนาะครับเนาะ ก็จับเพิ่มให้อีกจักคู่ก็ได้ครับพี่น้อง หาเทื่อมาครับ สำหรับเลข 3 ตัว 113 เอ้ย 112 113 เนาะพี่น้องครับ พิจารณากันเอาไว้ อาจจะบ่งามเนาะพี่น้อง อีหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผม ครับ 13 บ่แน่ มื้อวานออกแล้ว อาจสินำมามื้อนี้เนาะครับเนาะ อ่ะ พิจารณากันเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขออำนวยอวยพรพี่น้องเอฟซีโชคหมานทุกผู้ทุกคนครับผม กับหวยลาวพัฒนาครับ บ่าวแหลมพารวยครับผม ฝากช่องไว้นำเด้อพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดสนใจเข้ากลุ่มอย่าลืมครับ แอดไลน์เข้ามา ไอดีไลน์ 090 983 9601 ครับผม ครับ ฝากพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเข้าฟรีครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม